สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกันครับ กับ YouTube ช่อง
เขาชื่อสวนหลาดแรง
พเนจรข่าว
อ่านป้ายนะเขาชื่อสวนหลาดแรง
อ๋อสวนลาดแรงอ่า
แปลว่าตลาดกลางเย็น
เออตลาดเย็นแปลว่าตลาดเย็นอ่าเป็นศูนย์อาหารที่ใครจะไปสั่งอาหารมันจะมีร้านครับเดินเข้าไปดูข้างในที่พี่ต้นพี่ต้นเดินเข้าไปดูข้างใน แล้วก็ใครสนใจครับอาหาร ก็ซื้อมานั่งกินก็มีการซื้อพวกเครื่องดื่มเครื่องอะไรมากินกันชิวๆในตลาดนี้นะครับเป็นตลาดคือสวนอาหารตลาดแรงอ่าเขาเรียกกันก็จะมีพวก ก็มีพวกที่เครื่องดมเครื่องดื่มขายนะครับในตลาดตรงนี้ ใครช่วยอุดหนุนอาหารก็ซื้อมาก็มานั่งกินนั่งดื่มอะไรกันประมาณนี้ครับผม นี่เป็นศูนย์อาหารก็อยู่ข้างๆตลาดมืดครับที่เราเดินไปซื้อสินค้าเมื่อกี้นี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นศูนย์อาหารที่น่ากินครับเพราะว่ามีหลากหลายเครื่องดื่มก็มีหลากหลายผู้คน
คนอย่างเยอะฝรั่งอย่างเยอะ
เออฝรั่งอย่างเยอะผู้คนก็มามากมายครับ ถือว่าเป็นตลาดเป็นศูนย์อาหารที่ค่อนข้างยอดเยี่ยมฮะ ก็ คนกินมากมายหลากหลาย ตรงนั้นก็จะเป็นอาหารนะเป็นพวกอาหารอะไรต่างๆครับท่านผู้ชม ก็จะเป็นพวกอาหาร เดี๋ยวเราเดินไปดู
น้ำตกกวางสี
อ๋อนี่
ไปไหม
เป็นเวทีครับผมเออก็ดีฮะ
ต้องมาครับ มาต้องไป
ก็เดี๋ยว เราเดินในตลาดก็จะพบชาวต่างชาติ ผู้คนหลากหลายครับในลาว ก็เป็นเมืองค่อนข้างเที่ยวง่ายๆพวกนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่ม พวกเครื่องดื่มน้ำผลไม้อาหาร
ฝั่งนู้นเป็น อาหาร อาหาร
ตัวนี้เป็นเครื่องดื่มนะมีอาหารด้วยมีตำ ข้างบนก็จะมีเอ่อที่นั่งกินนะครับตามระวงระเบียง ก็เราซื้ออาหารมาแล้วโต๊ะไหนว่างก็มานั่งกินอะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยวก็จะเคลียร์โต๊ะเคลียร์อะไรต่างๆ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมครับ ก็น่าเที่ยวครับในลาวภาคเหนือคือหลวงพระบางครับผม ก็ท่านที่กด subscribe ก็ขอบคุณมากเลยครับมาในลาวครั้งนี้ก็ไปถึงเวียงจันทร์เลยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ดูครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นศูนย์อาหารนะครับ ก็มีหลากหลายเป็นน้ำน้ำผลไม้เกี๊ยวเนี่ย ก็มีหลากหลายครับอาหารหลากหลายมากมาย ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะฮะ ก็เป็น คล้ายๆตลาดในเมืองไทยแหละครับแต่มันก็มีหลากหลายที่ คนซื้อกินชายสี่โอมาถึงลาวแล้วครับ อ๋อมีคนซื้อกินอะไรประมาณนี้ ผู้คนหลากหลายมานั่งกินพากันมานั่งกินในนี้ฮะ อะไรนะศูนย์อาหารตลาดแรงเหรอ
ตลาด
ศูนย์อาหารตลาดแรงตลาดแรง ก็ถือว่ามีสินค้าอาหารหลากหลายครับ ก็เรามากินในลาวก็ถือว่ายอดเยี่ยมสวนลาดแรงนะ
สวนหลาดแรง
ก็ถือว่ายอดเยี่ยมครับ ครับ ยอดเยี่ยมปะ เดินออกไปเอารถครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเดินไปสุดนู่นแล้วก็เลี้ยวไปนู่นมันลากว่างแล้ว ส่วนใหญ่ ก็จะมีชาวต่างชาติครับ มีชาวต่างชาติเข้ามานั่งกินครับผม สวนตลาดแรงก็ขายเหมือนประเทศไทยทุกอย่างครับ ยำตัวนี้ยำ ตัวนี้ก็จะเป็นหมาล่าหมาล่าครับนะฮะ ก็มีหลากหลายครับ หมาล่าตัวนี้ มีหลากหลาย ส่วนใหญ่มักจะเป็นชาวต่างชาติมานั่งกินก็จะมีเครื่องดงเครื่องดื่มอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายครับ ตรงนี้ ก็เดี๋ยวเราออกไปแล้วกันครับ คือเดี๋ยวเราจะไปกินร้านแบะนะครับก็ไม่ได้ดังอยู่ครับ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมครับตรงนี้ ก็น่านั่งกิน โซนนั้นก็จะเป็นโซนเด็กเล่นครับ โซนนั้นก็จะเป็นโซน การวาดตุ๊กตุงตุ๊กตุนตุ๊กตาครับวาดตุ๊กตากันสำหรับเด็ก ตรงนี้นะครับ ก็เป็นโซนเด็กเล่นนะฮะตรงนี้ตรงนั้น ตรงนู้นก็จะเป็นตลาดผู้คนก็จะอยู่มากมายตรงนู้น ก็นั่งกินก็จะมีพวกอาหารเครื่องดื่มครับใครมาเที่ยวหลวงพระบางก็มาตรงนี้ครับมันจะอยู่ข้างตลาดมืดตลาดมืดก็จะขายสินค้าทั่วไปซื้อเป็นของของฟงของฝากแต่ตลาดตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่ใช้กินเครื่องดื่มอะไรต่างๆตรงนี้ก็อยู่ตรงนี้นะครับ มากมายส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวต่างชาติ มีฝรั่งเยอะครับแล้วก็มีคนไทยปะปนกันไปนะครับกับศูนย์อาหารต่างๆ ก็เดี๋ยวเราจะออกไปเพื่อจะไปกินแบะแล้ว ครับ ก็ตลาดแรงคนก็ซาลงแล้วก็น่าจะ ได้เรื่องครับ น่าจะเลิกราวๆสัก สี่ห้าทุ่มโดยประมาณนะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปแล้วครับผมท่านผู้ชม ก็ขอบคุณท่านที่กด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับก็เดี๋ยวตามผมมาผมก็จะเที่ยวหลวงพระบางให้อีกวันหนึ่งในวันพรุ่งนี้ครับเนี่ยตลาดมืดคนก็จะซาลงแล้วครับเพราะว่าคนไปซื้อของกินอ่าศูนย์อาหารตลาดแรงนะครับตลาดแรงตลาดแรง ก็เดี๋ยวเราจะออกไปแล้วครับท่านผู้ชม ของสวยๆงามๆเยอะแยะครับในประเทศลาว อันนี้เป็นที่จอดมอเตอร์ไซค์ครับท่านผู้ชม ก็ว่ากันไปครับ เดี๋ยวเราจะเดินออกไปแล้ว ก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ สวยงามครับ ท่านผู้ชม ไม่ใส่หมวกกันน็อกล่ะ หมวกกันน็อกอยู่ไหน
ในรถลืมลืมลืม
เราจะไปแล้วครับท่านผู้ชม
หมวกกัน
เอาหมวกก่อนนะ ตลาดคนก็ช่วงหัวค่ำเยอะมากครับประมาณสักหกโมงทุ่มหนึ่งแต่พอสี่ทุ่มมันก็จะวายลงไปครับ แต่นี่ศูนย์อาหารครับผม เป็นศูนย์อาหารนะครับ สบายดีปีใหม่นะครับสองพันยี่สิบสาม
ก็รถมอเตอร์ไซค์มันก็จอดข้างๆเนี่ย
ก็จะมีเขียนอ่า
จอดเนี่ยมอเตอร์ไซค์
อ่ามอเตอร์ไซค์เช่ารถมานะครับก็มาจอดตรงนี้นะครับราคาเท่าไหร่
สามพัน สามพันกี่
เป็นเงินเท่าไหร่
หกบาท
หกบาทเองครับจอดได้ตรงนี้เป็นศูนย์อาหารด้วย นะ สบายดีสองพันยี่สิบสามตรงนี้เขาเขียนไว้อย่างนี้ นะ พอเป็นทางเข้า ครับ เดี๋ยวเราจะไปกันแล้วครับท่านผู้ชม นั่งมอเตอร์ไซค์ล่อนไปนะครับ นั่งมอเตอร์ไซค์ล่อนออกไปจากนี่ครับ ผมก็ไม่ถนัดเท่าไหร่มอเตอร์ไซค์แต่มอเตอร์ไซค์ในลาวเนี่ยมันค่อนข้างจะสะดวกสบายครับท่านผู้ชม ว่ากันได้เลยครับท่านผู้ชม ใจโดย เอาละครับท่านผู้ชม ตามใช่แล้วใช่แล้วเออเอาผมเอาอันนั้นขึ้นเนี่ยเขาละมันที่เขา ไปแล้วครับท่านผู้ชม
ไหน จะจะเลาะริมโขงไหม
เออวิ่งไปก่อนพี่จะไปตรงไหนล่ะก็เลือกเอาที่ไปแบ๊กก็ไปแบ๊
ไปแป๊บเลยนะ
เออไปแบ๊เลย
ริมโขงมันก็มืดแล้วไปดูเขา
เออไปดูทำไมล่ะ
สถานที่ท่องเที่ยวไหมเขากินอะไรกัน
เอาวิ่งวิ่งไปก่อนก็วิ่งวิ่งไปก่อนอย่าตัดสินใจช้านี่เร็วบนถนน ไปครับท่านผู้ชม พาวิ่งเลาะไปครับ พี่ต้นก็ชอบตัดสินใจกัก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 ก็เลยเสียตังค์เลยผมว่าแล้ว ไม่คือ แพงกว่าที่นั่นอีกท่านผู้ชมในเวียงจันทร์ ไม่เป็นไรซื้อของ สาวๆ อย่าคิดเยอะ คิดเยอะแล้วมันปวดหัว มาเที่ยวกันครับหลวงพระบางอากาศเริ่มเย็นๆลงหน่อยๆครับแต่ไม่หนาวมากอย่างที่ควรก็ ผมก็เอาเสื้อโค้ทมาก็ใส่ก็พอใช้ได้ครับแต่อากาศมันก็เย็นๆ
ตรงนี้ริมโขง
นี่ริมโขงครับริมโขงที่เรามาเช่ามอเตอร์ไซค์เมื่อหัวค่ำนะริมแม่น้ำโขงครับเนี่ย ริมแม่น้ำโขงเลยเออมีบาร์มีบีบาร์บีบาร์
บีบาร์ บีบาร์
บีบาร์
โอ้ ก็คือ โรงแรมแถวนี้เขาเยอะเขาก็
ใช
กินข้างล่างแล้วก็น่อนเลย
ใช่ใช่ ก็ไม่แพงนะดูลักษณะละริมแม่น้ำโขง ครับท่านผู้ชม
เต็มหมดพวกเนี้ยเต็มหมด
เต็มเต็มครับโรงแรมโรงแรมเต็มแล้วก็แพงด้วยครับตรงเนี้ย
แพงด้วย พันกว่าบาท
พันกว่าบาทถ้าเรามาเราออกไปรอบนอกก็แค่เอ่อสี่ร้อยนะ
ร้อยสี่ร้อยยี่สิบสี่ร้อยสี่สิบ
เออก็ ก็ตอนสองคนก็คนละสี่ร้อยอ่ะสองคืน
แต่มันสู้ที่นี่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เออก็เน็ตใช้ไม่ได้ด้วยท่านผู้ชมเสียดายมากไอ้ตรงเนี้ยไอ้ห้องนะผมโอเคผมอยู่ได้ที่ไหนผมก็อยู่ได้แต่เน็ตไม่โอเคฮะ
ซื้อซิมเน็ต
ถูกต้องมาซื้อซิมอีกครับท่านผู้ชม ก็ว่ากันไป
หมดค่าเท่าไหร่
เสียค่าซิมไปร้อยสี่สิบสองบาทครับ
ร้อยสี่สิบสองบาท เน็ตเน็ต
ตอนริมแม่น้ำโขงอากาศเย็นดีนะพี่ริมน้ำโขงนะ เนี่ยนั่งสูบบุหรี่ยังได้เลยเนี่ย แบบเนี้ย ครับท่านผู้ชม
เอาซ้ายนี่ไหมหรือตรงไปตรงไปดูเงียบๆนะ
ก็เดี๋ยวจะไปร้านแบ็กกันครับก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เดี๋ยวไปเจอกันร้านแบ็กท่านผู้ชมสวัสดีครับ